วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้า Fizik Vento Infinito R2 รุ่นใหม่จาก Fizik ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับนะครับอีกครั้งเข้าสู่รายการ ALTA24 นะครับผมวันนี้นะครับผมกับคุณฟี่นะครับจะมาพูดถึงรองเท้า
24 ครับผม
Fizik Vento Infinito
R2
R2 นะครับจากรุ่นใหม่นะครับจากผู้ผลิตรองเท้าเลื่องชื่อนะครับ Fizik นะครับจากประเทศอิตาลีด้วยกันนะครับผมเอาละครับมาดูกันในส่วนของรายละเอียดเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับผม
สำหรับVento Infinito R2 ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือว่ามีข้อดีจุดเด่นๆเลยนะครับก็คือว่ามากับพื้นรองเท้าคาร์บอนไฟเบอร์นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปของ Fizik เลยนะครับผม
อืมครับผม
แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่านี่ดูสิมีไอ้รูระบายอากาศเห็นไหมตรงนี้นะครับมีทั้งทางเข้าและทางออกเนี่ยคือทำให้เราสามารถเนี่ยปั่น ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับสามารถแบบระบายความร้อนในพื้นรองเท้าได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วเรื่องความอับชื้นข้างในของรองเท้าเนี่ยก็จะไม่มีนะครับผมเอาละครับมาดูในส่วน
ได้ดีขึ้นนะฮะ ครับ
<laughs> ของไอตัว BOA กันบ้างนะครับสำหรับปีนี้นะครับ Fizik นะครับนำเสนอตัวรองเท้านะครับกับ BOA รุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็น BOA รุ่นที่มีชื่อว่า LI2 นะครับผม BOA
อื ม
LI2 นะครับ
ครับผม
มันดียังไงนะครับผมมันดีตรงที่ว่ามันบางลงนะครับตัวนี้เนี่ยจะบางลงเมื่อเปรียบเทียบกับไอตัวก่อนหน้านี้นะครับที่เขาใช้เป็น
เนี่ย
generation ก่อนหน้านี้นะครับผม
น้ำหนักก็เบาลงใช่ไหมฮะ
น้ำหนักก็เบาลงด้วยนะ
อืมข้อดีครับผม
ครับผมน้ำหนักก็เบาลงด้วยนะแล้วก็เช่นเคยนะครับก็จะมาพร้อมกับไอ BOA 2ตัวนี้ครับตัวหน้าเนี่ยนะครับเอาไว้ปรับความกระชับที่บริเวณหน้าเท้านะครับซึ่ง Fizik มีระบบที่เรียกว่า volume control นะครับจะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับเพราะว่า volume control เนี่ยจะสามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงที่ ความกระชับที่บริเวณหน้าเท้าเนี่ยโดยการ ลดหรือเพิ่มปริมาตรที่อยู่บริเวณหน้าเท้าตรงนี้นะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับต้องลองมาใส่ดูกันนะครับผมแล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกส่วนนึงนะครับก็คือส่วน BOA ตัวที่2นะครับที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับนอกจากรัดเพื่อความกระชับที่บริเวณหลังเท้าแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับจะยังดึงให้ตรงอาร์คของเราเนี่ยนะครับมันสามารถกระชับได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีจาก
ครับผม
Fizik โดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็มาดูพื้นสัมผัสทางด้านในกันบ้างนะครับนี่สัมผัสทางด้านในนะครับเป็นอย่างนี้นี่ตรงนี้นะครับก็จะแบบพบว่าเป็น วัสดุคล้ายสักหลาดนะครับคุณภาพสูงจับแล้วให้ความรู้สึกดีนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยจะมีตุ่มๆที่ เรียกว่ากันลื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส้นเท้าของเราเนี่ยนะครับก็จะถูกห่อหุ้มไว้ด้วย heel cup ไอ้ตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ
อื ม ครับผม
ไอ้ส้นรองเท้าเราก็จะไม่หลุดออกมานะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับก็เป็นจุดสำคัญมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราใส่ขี่จักรยานอยู่บ่อยๆนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่า บางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะมีปัญหาว่าส้นเท้าเราเนี่ยอาจจะหลุดออกมาตอนที่เรากำลังจะทำการ sprint ใช่ไหมครับมันขยับได้เนี่ยเรารู้สึกไม่ดีไง
ใช่ ครับ
เราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ครับช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผม
อืม
เอาละครับสำหรับในส่วนของสีสันกันนะครับก็จะมีสีขาวนะครับหน้าตาอย่างนี้แต่ สีดำนะครับผมและสีพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็คือสีเทาชมพูนะครับผม
สีใหม่สีใหม่ล่าสุดครั่บ
ซึ่งเป็นสีใหม ล่าสุดเลยนะครับ จากผู้ผลิตรองเท้าเลื่องชื่อ Fizik นะครับผมเอาละครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับ ที่อยากจะเป็นเจ้าของรองเท้านะครับ รุ่นนี้นะครับ Fizik Vento Infinito R2 เนี่ยนะครับ จะต้องทำไงคุณพี่
เข้ามาเยี่ยมชมในหน้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ alta24.com นะครับ
อ๋อ ข้างล่างนี้เนาะ
ครับแต่
แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากลองอ่ะ
เข้ามาที่ร้านได้เลยครับอยู่ที่ระหว่างลาดกระบัง38กับ36นะครับ
นะครับอยู่ติดกับร้าน Bike Station เนาะโอเคนะครับสามารถเข้ามาลองได้เลยนะครับผม
Bike Station เลยครับผม ถูกต้องครับ
เอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ผมกับคุณฟี่นะต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ